สนับสนุนโดยซอสปรุงรสฝาเขียวตราภูเขาทอง แบงค์ชายหนุ่มผู้หลงใหลในการปรุงอาหาร ที่จะชวนคุณมาสนุกกับสูตรอาหารที่คิด-เช่นแบงค์
ครับท่านผู้ชมนี่ก็เราจะมาทำ แกงพะแนงกับเนื้อแกะนะฮะแต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยเราจะมาทำตัวเครื่องแกงกันก่อน step แรกครับก็คือมี ยี่หร่าแล้วก็กับเม็ดผักชีนะฮะแล้วก็จะลงไปคั่วก่อนมาสัก5 นาที การคั่วเราก็จะไม่ใช้น้ำมันนะฮะแล้วหลังนั้นต้องการทำตำก่อนให้เป็นผงนะฮะ นี่ครับท่านผู้ชมก็จะเป็นผงแล้ว ใส่เกลือนิดหน่อย ตอนนี้นะฮะใส่ถั่ว หลังนั้นก็ตามด้วยกะปิ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับคุณบุกโกะนั่นเอง
สวัสดีค่ะ ค่ะ
เนี่ยแต่ผมทำทุกอย่างให้ง่ายง่ายขึ้นเนี่ยผมทำเครื่องแกงขึ้นมาเองนะตำเมื่อกี้ตำแล้ว
ทำเองเลยเหรอคะ
ทำเอง
โอ้เก่งมากเลย
แต่นี่เป็นสูตรออกจากฝรั่งฝรั่งนิดนึงอาจจะดู modern หน่อย
อ๋อ ได้เดี๋ยวต้องลองมาช่วยกันทำดูจะได้รู้ว่าวันนี้จะอร่อยหรือเปล่าเนาะ
แล้วผมก็จะใช้นี่ซอสปรุงรสจริงๆมันมีแตกต่างฮะซีอิ๊วขาวกับซอสปรุงรสจริงๆแตกต่างกัน
อ่า
รสชาติจะไม่เหมือนกันคุณบุกโกะรู้อยู่แล้วใช่ไหม
ฮะ ใช่
อันนี้จะแบบรสชาติจะแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ
เข้มข้นกว่า
เข้มข้นกว่าอันนี้ก็จะแบบบางๆหน่อย
อืม บางๆหน่อย
จริงๆเนี่ยตัวแรมเนี่ยมันก็จะมีกลิ่นของมันอยู่แล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นต้องการอะไรที่แบบว่า
อืม
เข้มข้นเข้าไปดับกลิ่นดังนั้นเนี่ยเราก็จะใช้พริกไทยแต่นี่ครับผมก็จะใช้ส้อมจิ้มหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวเวลาเราย่างเนี่ยผมกลัวข้างในจะไม่สุกใช่เพราะนี่รู้สึกว่าแรมหนาพอสมควรแล้วเดี๋ยวตอนนี้เราก็จะมาย่างกันเลยดีกว่าย่างก่อนแล้วก็มาทำซอสทีหลัง
เข้มข้นหน่อย ได้ ไม่สุก
ดีมากดีมาก จะไหม้ไหมเอ่ย
หอมจังเราต้องไฟเบาๆหน่อยไหมคะ
ต้องเบาๆไป
บุกโกะว่าน่าจะได้แล้วนะคะดูสิคะสีสันหน้าตาน่ากินหน้าตาดีมาก
แน่นอนเหมือนคนทำเลยใช่ปะ
เหมือนพวกเราเลยใช่ไหม
ใช่
ก็มันก็แน่นอนอยู่แล้วว่า
เนี่ยพวกเราอ่ะทั้งหน้าตาดีทั้งทำอาหารอร่อย
และที่สำคัญอร่อยด้วยนะอร่อยด้วยนะ
step ต่อไป
ค่ะ
เราทำแกง ตามด้วยนี่เลยนะฮะ กะทิปกติก็จะมีแบบใช้ น้ำปลาอย่างนี้แต่นี่เราก็
ใช่
ใช้ซีอิ๊วถั่วเหลืองแทนนะฮะมันจะไม่ค่อยคาว
ใช่ มุกก็ขออนุญาตใช้นี้แล้วกันมันเข้มข้นกว่า
อ๋ออันนี้ก็ได้ครับ ดีมันจะได้มีความแตกต่าง ไม่ชิมเดี๋ยวมันเค็มนะเค็มแล้วแก้ยากนะ
เดี๋ยวคอยดู
โอเคของผมเสร็จเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็เหลือแต่จัดจาน ก่อนที่เราจะชิมเนี่ยแนะนำก่อนนี่
นี่คือน้องสาวของบุโกะนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ชื่อว่าเบลเยียมค่ะ
เยี่ยมเป็นพิธีกรช่อง GMM1 ค่ะรายการสถานีแสนแสบจากครูพี่บุ๊กทุกวันอังคารเที่ยงถึงบ่ายโมงค่ะ
วิจารณ์จากหน้าตาก่อน
วิจารณ์จากหน้าตาเหรอ อันนี้ดูแบบเป็นสีสันเข้มๆหน่อยดูแบบไทย
ใช่
ส่วนอันนี้ดูแบบท่าทางจะจืดหรือเปล่า ไม่ชัวร์
ไม่ชัวร์
แล้วก็ตกแต่งก็คล้ายๆกันนะคะ
ไม่ชัวร์ต้องลองชิมดู
อันนี้รสเข้มข้นมากเลยนะ น้องว่า <laughs> อันเนี้ยพี่แบงค์น่าจะทำดูแบบไม่จัดจ้านมากกลมกล่อมกำลังดีทุกเพศทุกวัยกินได้ ส่วนอันเนี้ยจะหนักเผ็ดแล้วก็เข้มข้น พี่บุ๊กก็เป็นคนมือหนักน่าจะใช่อันเนี้ยน่าจะเป็นของพี่บุ๊ก
อ่ะเรายังไม่รู้อ่ะเราตัดสินใจเลยดีกว่าว่าจานไหนอร่อยกว่า
เบลเลือกจานเนี้ยค่ะ
คุณแบงค์
เพราะน้องเบลชอบกินเป็นคนที่ชอบกินอาหารรสจัดนะคะใช่
อ๋อรสจัด แพ้แขกรับเชิญอีกแล้วอ่ะ
ใครไม่เชิญ ก็เชิญใครไม่เชิญเชิญน้องสาวตัวเองก็ต้องรู้ว่าน้องสาวตัวเองชอบทานแบบไหน
เราไม่รู้ไงเราต้องทำรสชาติกลางๆไว้ก่อ่น
ใช
อ๋อ